สวัสดีครับจักรพันธ์ แก้วพรหมครับสโมสรราชบุรี FC ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ ซึ้งจิตตาวร สโมสรราชบุรีครับ
วันนี้ก็จะให้ทายภาพจาก ภาพปริศนาที่เป็น AI นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นกันดูว่าข้อแรกนะครับ 3 2
อันนี้อะไรอ่ะ
การยกมือแล้ว
พี่ตังสารัตใช่ไหม
เฮ้ยกันรู้ได้ไงวะ
ใช่ไหมใช่ไหม
สาม
ใช่ใช่ ตอนแรกนึกไม่ออกตอนพอออกนึกออกใช่แล้ว
โอเคเฉลยครับ
เฮ้ย
โอเค
กัน
การได้ไป1คะแนนครับพูดถึงสารัตหน่อยครับ
ดีมากเลยครับ ก็เหมือนฟุตบอลดีก็ outside ฟุตบอลก็ดีด้วยครับ
ตอนนี้การนำพี่โน้ตไป1คะแนนนะครับข้อที่2นะครับพร้อมนะครับ3
ครับ
2
สุพนัทเหมือนตาครับ
โอเคเฉลยนะครับ ต้องครับผม โอเคพูดถึงน้องคนนี้หน่อยครับพี่โน้ต
ก็ กวนครับ กวนตีนพูดได้ไหม
ได้
ได้นะได้นะ
ได้
เจอน้องตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่แบบ15 16อะไรอย่างนี้เลยก็น้องเก่งครับเก่งเก่งแล้วก็นอกสนามก็อย่างที่บอกครับกวนตีนครับ
พี่โน้ตมาตามตีเสมอแล้วนะครับ ข้อต่อไป3 2
โอ้โห
เขาคือใคร
อาร์มครับ
อ๋อ
สุภาชัย
โอเคโอเคโอเค
อะไรที่คิดถึงอาร์มทำไมไม่
ได้
ก็น่าใช่ครับตาครับ
โอเคเฉลยครับ ต้องนะครับโอเคการพูดถึงอาร์มหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็นิสัยดีครับ ก็มาพร้อมกับแบงค์ที่ไลสเตอร์ครับ ก็นิสัยดีมากครับ ก็ที่สนามเล่นดีด้วยครับ
ตอนนี้การนำพี่โน้ตไปแล้ว2แต้มนะสู้หน่อยนะพี่โน้ต
กันอยู่ไทยนานกว่าผมเลย
โอเคต่อไปข้อที่4ครับ3 2ครับ
ไอเตอร์ จันเตอร์ครับวีระเทพ
ทำไมถึงเห็นปุ๊บเป็นเตอร์เลยครับ
จำปากจมูกได้
โอเคเฉลยครับ โอเคครับผม พูดถึงน้องคนนี้หน่อยครับพี่โน้ตครับ
เอาในสนามแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นไปที่ UAE ด้วยกันเจอน้องครั้งแรกน้องเป็นคนที่มีความสามารถครับเป็นสไตล์คลาสสิกแล้วก็เอาตัวรอดเก่ง
ผ่านไป4ข้อพี่โน้ตมาตีเสมอกันแล้วนะ
พี่ชนะแน่เลยว่ะ
ใช่ก็
พี่เอาจริงอะล่ะ
ผมให้พี่เลย
โอเคข้อที่5ยังเป็น part ทีมชาติอยู่นะครับ3 2ครับ
โอ้ยไม่เห็นอะไร
รูปเล็ก
ยกมือครับ
นี่ไง ใช่ไหมจำตัวเองไม่ได้เหรอกัน
พี่โน้ตตอบว่า
ธนวัฒน์
อะไรที่ทำให้จอห์นวิคคนนี้เป็นธนวัฒน์ครับ
นั่นน่ะสิตา
ไม่
น่า
เหมือนเลย
เหมือนดูเฉลยเลย
ไม่เหมือนเลย
เฉลยครับ
นะ
ไม่เหมือนนะทำให้ดูอีกทีนึงครับ เนี่ย
AI ตัวไม่จ่ายตังค์ไม่เหมือน
โอเคครับข้อนี้พี่โน้ตได้คะแนนไปครับพูดถึงน้องคนนี้หน่อยว่าตอนที่เราเจอครั้งแรกในแคมป์อ่ะเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้เขามาเล่นกับเราที่ราชบุรีคู่กับเราด้วยมันคือเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ เอาเป็นนอกสนามแล้วกันเพราะว่าตอนแรกที่เจอกันอ่ะตอนที่ไปอย่างที่บอกครับไป qualify ทีมชาติด้วยกันบอลโลกด้วยกันก็อาจจะดูเงียบๆอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ด้วยกันที่ราชบุรีก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนั้นคือภาพลวงตาเป็นการสร้างภาพขึ้นมาทุกคนก็จะคิดว่าโอ๊ยการเรียบร้อยการเงียบแต่จริงๆก็ไม่ใช่ครับยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ครับ
ไม่ตอนนั้นน้องเพิ่งมาหรือเปล่าน้องยังแบบ
ก็
รุ่นพี่ก็แบบเลสเปคหน่อย
เป็น ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้ใช่ใช่
แล้วพอมาราชบุรีอ่ะตอนนี้เริ่มสนิทกับทุกคนแล้ว
ใช่ครับก็
เหมือนเดิมไหม
สบาย เหมือนเดิมครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
เหมือนเดิมครับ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 เหมือนเดิมก็ได้ครับ
โอเคผ่านไป5ข้อครับตอนนี้พี่โน้ตกลับมานำกันแล้วนะครับ ข้อต่อไปจะเป็น part ของเพื่อนร่วมทีมที่ราชบุรีแล้ว
ครับ
ข้อที่6ครับ3 2ครับ
จอนนี่
ยกมือครับ
ยกมือด้วยจอนนี่ครับ
จอนนี่คือ
โจนาธานครับ
อ๋อ จอที่เรียกว่าจอนนี่
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นจริงๆเขาคือ
เพื่อนในทีมเรียกว่าจอนนี่
อ๋อ
ใช่
อันนี้ไม่รู้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ส้มเช้งส้มเช้งก็ได้ครับ
ผมไม่รู้นะ
ขอ2 คะแนนนะต่อไป2ชื่อ
ทำไมภาพนี้ถึงเห็นปุ๊บคิดเป็นโจนาธานเลยครับ
หน้าค่อนข้างเหมือนเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนเยอะอาจจะเป็นเพราะโครงหน้าเป็นลูกครึ่งเป็นฝรั่งอยู่แล้วด้วยครับ
เฉลยครับ โจนาธานเข็มดีครับตอนนี้6ข้อเป็นพี่โน้ตนำไป4-2แล้ว
ครับ
โอเคพูดถึงน้องคนนี้หน่อยครับ
จะเริ่มตรงไหนดี
ในห้องแต่งตัวเขาเป็นคนยังไงบางคนอ่ะ
ในห้องแต่งตัวเป็นคนยังไงอะครับก็เหมือนในสนามนะครับก็จะโวยวายโวยวายนิดนึงเหมือนทุกคนเห็นแหละครับ
ที่นี่
ใช่ครับแต่น้องน่ารักครับนิสัยดีไม่มีอะไรอาจจะชอบเสียงดังหน่อยแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมกับทุกอย่างอะไรเงี้ยครับมันก็จะเลยดูแบบ aggressive ดูอะไรในสนามอะไรเงี้ยครับจริงๆก็น้องตั้งใจครับ
ข้อต่อไปพี่โน้ตนำอยู่4-2นะครับข้อที่7ครับ3-2ครับ
ยากว่ะ
ดูถูกผมเกินไปดูถูกทีมงานเกินไปว่าจะเอาง่ายๆมา
ยากว่ะ อ๋อไอ้นี่แน่เลย ตาหน้าตาหน้า
ใครแล้วพี่
เปโดตาหน้ามั่วอันนี้มั่วเลย
ยังไม่ถูกครับ
ยังไม่ถูกกัน
กันครับยกมือตอบเลย
โอเค คุณเชฟ
ทำไมอ่ะถึงคิด
อะไรก็โค้ชเจี๊ยบโค้ชเจี๊ยบตลอดเลย
คิดถึงโค้ชเจี๊ยบตลอดเลยเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
คิดอะไรไม่ออกก็โค้ชเจี๊ยบโค้ชเจี๊ยบตลอดเลยอ่ะ
เฉลย
อ๋อ
พี่เจี๊ยบครับ เหมือนอยู่นะ
ครับ
สามศอกพี่ โอเคครับกันเอาก่อนเลยพูดถึงพี่เจี๊ยบครับมาที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็โค้ชเชฟก็คุยเยอะๆครับกับ นักเตะครับก็ ใช่ผมคิดก็โอเคครับอยู่กับโค้ชเชฟครับ
ภาพลักษณ์แกก็ดูไม่ดุนะแต่จริงๆแล้วดุไหม
ไม่ดูครับไม่ดูไม่ดูออกไปทางตลกด้วยครับ
โอเค
น่ารักพี่แจมน่ารัก
การตีตื้นมาเป็น4-3นะครับโอเคข้อต่อไปครับ3-2ครับ
บอกแล้ว
กำพล
ใครเมื่อกี้ใครยก
เฮ้ยผมยกไงผมยกไง ผมยกไง ผมยกไง
บอกแล้วมี
เออ
ตอบว่า
กำพลครับ
แกนดาฟเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ดูหนวดดูเขาอะใช่เลยเหมือนดูไงก็ใช่
โอเคไอซ์กำพลครับทำไมถึงคิดว่าเป็นไอซ์เห็นปุ๊บ
รู้ก็บอกแล้วเขามันได้เขามันเหมือนไม่เนี่ยดูแล้วเหมือนกันเลย
โอเคพูดถึงไอซ์หน่อยครับพี่น้องครับ
ก็ จะเป็นตัวป่วนแล้วกันอีกหนึ่งตัวป่วนในทีมแต่ก็จะแบบว่าไม่ได้แบบ เสียงดังโวยวายแต่ก็จะเป็นสไตล์นิ่งๆมึนๆอะไรเงี้ยครับ
ชอบแกล้ง
ชอบแอบแกล้งครับชอบบอกให้คนอื่นแกล้งให้อะไรเงี้ยมากกว่า
ตอนนี้พี่โน้ตแซงไปอีกเป็น5-3โอเคข้อที่9ครับ3-2ครับ
พี่น็อตไม่บอกนะเอาผมรู้ครับ
อ่าโอเคโอเค
พี่น็อตครับ
เอ้ยหน้าเหมือนอยู่นะ
ใช่หน้าเหมือนเลย
เจมส์บอนด์นะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่โน้ตครับ
ผมครับ
ผมเลย แม่งหลอกเมื่อกี้เข่าเลยไม่มาผมเลย
ไม่ใช่หน้าครับ
ไม่น่าเหมือนอยู่นะ
เหมือน คิดว่าไอ้เจมส์บอนด์คนนี้หน้าคล้ายตัวเองไหมครับพี่โน้ต AI ทำงาน
ทำงานดีไอดีดีอันนี้เหมือนเลยเป๊ะเลย ไม่มีตรงไหนไม่เหมือนนะเนี่ย
ได้อยู่ไหมเวอร์ชันนี้
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเฉลยครับโอเคครับเป็นพี่โน้ตจักรพันธ์นะครับ พูดถึง ก็พูดไปแล้วเนาะแต่รายการเมื่อกี้แต่อันเนี้ยพูดให้พี่โน้ตเลยว่าเป็นไงบ้าง
อันเมื่อกี้เวอร์ชั่นดีอันนี้ลองไม่ดีดู
ไม่ใช่เอาผมเอาไป
พี่โน้ตเป็นไงบ้างครับกัน
ก็พี่โน้ตดีมากเลยก็ ที่สนามก็ทุกคนรู้แล้วก็ outside ก็พี่โน้ตช่วยทุกคนนะก็ตอนผมมาก็คุยกับผมเยอะๆครับก็ที่สนามคุยด้วยครับก็ เป็น example ของทุกทีมเลยครับใช่เป็นโมเดลครับ
โอเค
โอเค 5-4 นะครับข้อสุดท้ายกันจะตีเสมอพี่โน้ตได้ไหมนะครับ
บอส
อ่ะ
พี่ถ้าใช่พี่ขอครึ่งคะแนนพี่ขอครึ่งคะแนน พี่
ดูบอสแน่ๆเลยบอสแน่ๆเลย
พี่ ทีมงานทำงานง่ายทีมงานทำงานง่ายเชื่อพี่โค้ชเจี๊ยบยังมาเลย
บอสแน่ๆเลย อ่ะพี่
ข้อสุดท้ายเดี๋ยวนะดูนะ3-2
บอสอ้าวไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ด้วยอ้าว
เป็น
เอาเลยการรู้เปล่า
รู้ครับเป็นโค้ชยงครับ
โอเค
อ่ะตอนแรกเดาใจทีมงานว่ารูปสุดท้ายจะเป็นใคร
ก็บอส
เดาใจว่าเป็นเจ้าของทีมครับ <laughs> ถือว่าผมโดนลบครึ่งคะแนนก็ได้
โอเคเฉลยครับพี่โย่งนะครับโอเค
ครับ
ก็
พี่โย่งเป็นคนยังไงบ้างตลกไหม
ตลกที่สุดเลย ใช่ใช่ยังไม่เคยเจอคนแบบนี้
พี่โยงกับจอนนี่ใครเสียงดังกว่ากัน
พี่ยงครับ
จอนนี่สู้พี่โย่งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ดูไซส์ก็รู้แล้วครับ ขอโทษครับพี่โยง
โอเคครับก็จบกันไปเสมอกัน 5-5 นะโอเค
ครับ
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายอยากให้ทั้งสองคนครับพูดกับกล้องก็ได้ว่าฝากเชียร์พวกเราหน่อยลีกนั้นอะไร
กัน
ก็ ไม่รู้พูดอะไรครับเอาพี่โน้ต
ก็ ฤดูกาลนี้ครับเราเริ่มต้นมาในเลกที่2ก็อยากฝากแฟนบอลราชบุรีเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงใจเชียร์ให้เราพวกเราด้วยครับ